วิศวะรีวิวคลิปนี้นะครับ เราได้ไปเจอนี่มา กาว ยึดเหล็กนะครับ แบรนด์ จีนเนี่ยแหละ ที่ไปเจอใน Shopee Lazada มาครับ ที่ราคา ถือว่าแบบไม่สูงอะนะครับ ราคาแบบใครๆก็เข้าถึงได้นะ แต่เราจะมาพิสูจน์ว่าไอ้กาวติดเหล็ก ราคา อ่า แต่คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ว่าไอ้กาวติดเหล็ก ราคาแบบไม่ไม่แพงเนี่ยแบรนด์จีนเนี่ยที่มันขายออนไลน์เนี่ย มันจะใช้งานได้จริงไหม มันจะแบบติดเหล็ก ไอ้สองอันเนี้ย ให้มันแน่น อยู่หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยครับ อ่า แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทดลองใช้ไอ้กาวตัวเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าไอ้ในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรยังไงมาบ้างนะครับ แกะกันเลยนะ แวบอ่า นี่ครับ สิ่งที่เขาให้มาคือจะเป็นตัวกาวนะครับ ซึ่งการใช้งานเนี่ย เขาบอกไว้ว่าให้เอากาว A กับ B เนี่ยผสมกันนะครับ โดยโดยที่เขานี่จะมีแปรงให้นะนี่ครับ เอามาคนผสมกัน แล้วก็เอามา ยึดแปะนะครับผมกับตัวเหล็กนะครับ ก็คือกาวเนี่ยพูดตรงๆมันจะคล้ายๆพวก epoxy นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการใช้งานจริงเนี่ยจะใช้ได้จริงไหมฮะ ไปดูกันครับผม อ่าเดี๋ยวก็จะมาทำการผสมกาวกันเลยนะครับ โดยที่จะมีกาว A กับ B นะครับผมผสมกันนะครับ นี่ครับผมก็บีบให้ได้แบบเท่าๆกันนะ แล้วก็นำมาผสมกันนะครับ นี่ป้ายเลยนะครับ ดูว่ามันจะอยู่ไหมนะครับ ปลายโหลด นี่ครับ แล้วก็เอาหนังยางมาช่วยยึดนะฮะ ให้มันอยู่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวรอสักระยะครับ ให้มันทำการเซตตัวแล้วก็แห้งติดนะครับ ใช้เวลานิดนึงนะตัวนี้ อ่า ก็ เราก็ได้แบบทิ้งกาวไว้ประมาณหนึ่งวันเต็มๆนะครับ ก็เห็นว่าผมนี่เปลี่ยนเสื้อใหม่นะ เพราะว่ามาทำงานอีกวันแล้วนะครับ มาดูกันว่ามันจะอยู่ไม่อยู่นะ เอ้ย นี่เอาตรงนี้ก่อนเลย นี่ครับ เนื้อกาวแข็งหมดแล้ว นี่ดิ นิ้วจิกไม่เข้าอ่ะ เออ เนื้อกาวแบบแข็งหมดแล้วนะฮะ มาดูตรงนี้ดีกว่าครับ ไฮไลท์ที่เราทากาวไว้นะครับ อ่ะ เราก็จะเอานี่ออก หนังกระติกออก
ตัดเลยไหมล่ะ อืม
นี่ครับ อยู่นะเนี่ย เนี่ยอยู่เลย อ่า เดี๋ยวเราจะลองให้นะครับคอปเตอร์คนเดิมจอมพลังครับ ลองแบบออกแรง ค่อยๆดึงกระชากครับ ดูว่ากาวมันแบบสมานมันจะเหนียวพอไหมครับผม อ่ะคอปเตอร์ลองค่อยๆดึงนะครับ ค่อยๆดึงนะ
เฮ้ย เฮ้ย อยู่ที่มือผมเอ็งสั่นเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้คุณออกแรงแล้วใช่ไหม โอเค โอเค พอแล้ว เดี๋ยว พอ พอแล้วครับ เดี๋ยวจะปวดแขนเอา ก็ พิสูจน์ได้เลยว่า เฮ้ย มัน มันใช้ได้จริงครับ เหนียวพอตัว สมกับที่เขาเรียกว่าเป็นกาวติดเหล็กเลยนะครับ นี่ เป็นไง
เฮ้ยเอาให้หลุดพอดีเลย
อ้าวแต่ถ้าแบบนี่ครับ
เออ
แต่ถ้าแบบแรงๆ มากๆเนี่ย แบบ อย่าง อย่างที่ในคลิปเมื่อกี้เนี้ย ก็ หลุดนะครับ ก็เดี๋ยวไปฟังสรุปกันดีกว่าครับว่ามัน ยังไงเนาะ อ่า เรามาฟังสรุปกันนะครับสำหรับเจ้ากาวเชื่อมโลหะตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นในคลิปเลยนะครับว่า มันแปะอยู่นะครับ ค่อนข้างที่จะเหนียวพอสมควรนะ จะเห็นว่าในคลิปเนี่ยคอปเตอร์ของเราครับจอมพลังที่เขามีแรงเยอะมหาศาลเนี่ยกระชากเนี่ยยังไม่หลุดเลยนะครับผม แต่ก็จะเห็นว่าถ้ามีแรงที่มาแบบกระทำมากๆนะครับ เช่นแบบกระแทกรุนแรงหรืออาจจะขว้างหล่นอะไรเงี้ยก็หลุดนะครับ เพราะว่าอ่ะอย่างที่บอกไปมันก็คือเป็นกาวอะนะครับ มัน มันไม่ใช่แบบเป็นการเชื่อมเหล็กจริงๆอะมันคือกาว เชื่อมโลหะที่มาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะใช้แก้ขัดทดแทนนะครับ แต่จะให้แบบไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนการเชื่อมอันเนี้ย มันก็คงไม่ได้หรอกนะครับ ก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นกาวเนาะ ก็ไอ้กาวเชื่อมโลหะก็จะประมาณนี้ครับ ใช้งานได้ประมาณไหนก็ดูในคลิปได้เลยนะครับผมนะ ก็ลองดูเอาว่าเราอะไปใช้งานแบบไหนยังไงให้มันเหมาะกับกาวตัวนี้นะครับ อ่าหากคลิปนี้นะครับวิศวะรีวิวของเรารีวิวสินค้าผิดพลาดหรือไม่ครบถ้วนประการใดนะครับ ก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับผม แล้วเหมือนเดิมครับ หากใครที่รับชมอยู่ฮะแล้วอยากจะให้เรารีวิวสินค้าเชิงช่างแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวทางเราเนี่ย วิศวะ รีวิวของเราจะเป็นหนูทดลองให้ก่อนนะครับอ่ะเช่นเคยทิ้งท้ายแบบเหมือนเดิมตามสไตล์เรานะครับผม Best Conveyor Center สินค้าโรงงานแนะนำตัววิศวกรขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ